วันนี้ ทำได้3เมนู นี่คือเบคอน เราต้องใส่ถุงหมัก ทุกวันต้องมากลับ ข้างบนลงล่าง 7 วัน อันนี้อะไรของลูกเนี่ย ทำได้3เมนูวันนี้ โอ้ย วันนี้วันที่ พรุ่งนี้นี่ลูกเปิดร้านวันพรุ่งนี้ละ เขาหุ้นกับเพื่อนเขา เปิดร้าน ก็มีอาหารด้วย ทำไส้กรอกด้วยค่ะ ยังไม่ทันได้ แช่ตู้เย็นเลย <laughs> น้องกายลองหมานก่อนละ นี่ค่ะ ไส้กรอกค่ะ เราใช้ พลาสติกรัด พันเอา ไม่ได้ใช้ไส้ นี่ก็ รสพาปริกา กระเทียมพาปริกา แล้วก็นี่ค่ะ ผักดองค่ะ มีพริก มี หอม มีกระเทียมโทน มีมะเขือ มีแตงกวา 2 กระปุก อีก 4-5 วันก็กินได้ค่ะ วันนี้ก็ทำได้3เมนู เลยไม่ได้ ล้างได้กวาด พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ แล้วก็ไปตลาดมาด้วยตอนเช้า ก็เลย เหนื่อย ปกติไม่ค่อยได้ไปไหน <laughs> เดี๋ยวก็จะได้ แล้วก็ไปดูมะกรูดด้วยเมื่อเช้าไม่มี มะกรูดไม่มี โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลูกก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ